คุณเอนะครับ คือคนที่ติดเชื้อเอดส์
อืม
นะครับ แล้วก็เป็นติด HIV ยี่สิบ กว่าปี
ครับ
แล้วก็ใช้ยาต้านมาตลอด
อืม
มันก็เลยมีอาการข้างเคียง
ครับ
โรคฉวยโอกาสก็คือมะเร็ง ฟังคำสัมภาษณ์ของคุณเอนะครับ
ดีค่ะ ชื่อเอนะคะ อายุ สี่สิบสอง ปี เป็นผู้ติดเชื้อ HIV และมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ ทราบว่าติดเชื้อเนี่ยตอนปี สามแปด อายุตอนนั้นนะคะ เพียง สิบห้า ปีเองอะนะคะ ไม่ได้บอกใครอะค่ะ ไม่กล้าบอก ปล่อยเวลาค่ะ ล่วงเลยมาถึง ยี่สิบ ปี ซี ดี โฟร์ ณ ตอนนั้นนะคะ มีแค่ สิบหก เลยทำให้มีโรคฉวยโอกาส ก็จะมีเนื้อร้ายที่สมอง ช่องท้อง แล้วก็กระดูกสันหลังค่ะ ซึ่งตาข้างซ้ายมองไม่เห็นนะคะ กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเลยนะคะ ซึ่งคุณหมอค่ะ ก็คือแจ้งว่าเราอ่ะจะไม่สามารถที่จะกลับมานั่งมายืนมาเดินได้เหมือนเดิม เพราะว่าเนื้อร้ายค่ะ มันอยู่ในระยะที่ลุกลามแล้ว ตอนนั้นนะคะ แพทย์แจ้งว่าเราจะอยู่ได้ไม่เกิน สาม เดือนค่ะ ทางคุณแม่ค่ะ ได้เจอตัวภูมิคุ้มกันบำบัด แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้ทานมาต่อเนื่องเลยก็คือ แปด เดือนค่ะค่ะ ร่างกายก็เริ่มดีขึ้นนะคะ สามารถกลับมานั่งมายืนมาเดินได้ และที่สำคัญคือสามารถที่จะกลับทำงานใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ ก็พอไปพบแพทย์นะคะ แพทย์ก็ตกใจเลยค่ะ แล้วบอกว่า เอ้ยทำไปทำอะไรมาทำไมถึงดีขึ้น เพราะว่าด้วยความที่หนูแล้วก็ครอบครัวค่ะ เราปฏิเสธที่จะทำเคมีบำบัด แล้วก็ฉายแสงมาโดยตลอด เราไม่เคยได้ทำอะค่ะ และเมื่อกุมภาพันธ์นะคะ ปี หกห้า นะคะ หนูได้ขอคำแนะนำในการหยุดใช้ยาต้านเพื่อ Bye Bye HIV นะคะ และพฤศจิกายนปี หกห้า นะคะ หนูก็ได้ทำสำเร็จนะคะ หนู Bye Bye HIV มาแล้ว สิบห้า เดือน ซี ดี โฟร์ ล่าสุดนะคะ คือ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะคะ แล้วก็ตรวจไม่พบเชื้อนะคะ ส่วนของเนื้อร้ายในทุกๆตำแหน่งนะคะ ก็คือเป็นปกติดีทุกอย่าง ร่างกายสุขภาพตอนนี้ก็คือแข็งแรงมากๆค่ะ หนูรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ประหลาดใจมากที่ตัวภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะ สามารถที่จะแก้ปัญหาทั้งมะเร็ง แล้วก็เอดส์ให้กับหนูได้ หนูต้องขอขอบคุณภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะ ที่ทำให้ชีวิตหนู Bye Bye HIV ได้อย่างสำเร็จ แล้วก็มีชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
เขาใช้แคปซูลอย่างเดียวจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย
อืม
เขาสาเหตุก็เพราะ killer T cell ไปฆ่าเซลล์มะเร็ง
ครับ
และเซลล์ที่ติดเชื้อ HIV ด้วยวิธีเดียวกันนะครับ
ค่ะ